สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสมนึกทองมาหรือชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช 2542 วันนี้เวลา 18:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชูเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ล กทุ่งไทยสุด
ในการพระราชทานเพลิงศพนายสมนึกทองมาซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากติดเชื้อในปอดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 สิริอายุ 85 ปี นายสมนึกทองมาหรือครูชลธี ธารทองเป็นบุตรของนายผันและนางส้มเกลี้ยงทองมาเกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2480 ที่จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วัยเยาว์มีความสนใจในภาษาไทยบทกลอนและบทเพลงลูกทุ่งเป็นอย่างมาก หลังจากสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประชาสงเคราะห์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีจึงพยายามเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งโดยการสนับสนุนจากครูสำเนียงม่วงทองและได้นำประสบการณ์ความรู้ความสามารถในการเขียนโคลงฉันกาบกลอนมาใช้ในการประพันธ์เพลงจนมีจุดเด่นด้านการส่งเสริมคุณค่าวิถีชีวิตไทยมีความไพเราะตรึงใจผู้ฟังด้วยการใช้ฉันทลักษณ์หลากรูปแบบทั้งคำร้องและทำนองเพลงที่แต่งขึ้นเองซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางอีกทั้งยังเป็นผู้สร้างศิลปินลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงจำนวนมากอาทิสายันสัญญายอดรักสลักใจเสกสรรผู้กันทองและสุนารีราชสีมา
ได้มี สิ่งร้ายแผ่ว
นายสมนึกทองมาหรือครูชลธี ธารทองมีผลงานประพันธ์เพลงเป็นที่ประจักษ์มากมายเช่นเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยเพลงหนาวใจชายแดนเพลงพบรักนครพนมและเพลงจงทำดี ในปี 2525 ได้รับพระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากการประพันธ์เพลงอีสาวทรานซิสเตอร์ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำมากถึง 3 รางวัลรวมถึงรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ตลอดชีวิตมีผลงานการประพันธ์เพลงมากกว่า 2,000 เพลง ครูชลธี ธารทองได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช 2542 และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุตถาดิเรกคุณาภรณ์เป็นบำเหน็จความดีความชอบโดยเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่วงการศิลปะดนตรีไทย